สวัสดีค่ะ คนติดตามและ เอฟ ซี ทุกท่านช่องแนวทางคอหวยนะคะ คลิปนี้มาให้แนวทางหวยลาวพัฒนาของงวดวันจันทร์ที่ เก้า เก้า กุมภา เก้า กุมภาพันธ์ สองห้าหกเก้า ค่ะ อาจจะเป็นสถานที่เดียวกันหน่อยนะคะ เพราะว่าอัดคลิปสถานที่เดียวกันอัดให้มันเสร็จแล้วก็จะได้ลงจะได้ลงให้ทุกคนครบทุกหวยนะคะ วันนี้ก็มาให้แนวทางหวยหวยลาวพัฒนาเหมือนเดิมค่ะทุกคนหวยลาวพัฒนาของงวดนี้แล้วแต่ใครชอบแล้วแต่ใครศรัทธาแล้วแต่ใครมักนะผู้ใดมักกะผู้ใดมักกะค่อยตามเด้อผู้ใดบ่มักกะแคปไว้เบิ่งโอเคเนาะบ่ดราม่าเด้อให้เขาหรือบ่เขาบ่ต้องดราม่ากันเด้อบ่ต้องบ่ต้องแบบว่าบ่ต้องคอมเมนต์ด่าบ่ต้องคอมมาคอมเมนต์ด่าแอดมินเด้อโอเคเนาะทุกคนเนาะผู้ใดที่เข้ามาคงจะเข้าใจเนาะในการให้แนวทางให้ไม่ให้ให้แนวทางของทุกช่องของทุกสำนักของทุกอาจารย์มันก็ต้องมีเข้ามีหลุดล่ะทุกคนมันก็เป็นไปบ่ได้ที่ว่าทุกคนเขาจะให้หวยถูกทุกตัวทุกมื้ออันนั้นคือขี้ตั๋วโอเคเนาะเจ้าก็สิบ่ต้องถูกตั๋วไงอ่าแอดก็ให้มาแบบบ่ตั๋วทุกคนก็ให้มาตัวใดก็ซื้อนำตัวนั้นล่ะถูกถูกนำกันผิดนำกันจ้ะโอเคเนาะแนวทางลาวแนวทางของวันที่เก้าเอ่อแนวทางของลาวพัฒนาของวันที่เก้าแอดมักเฮามักเฮามักสองผู้ใดมักสองกะวิ่งรูดสองเด้อผู้ใดมักสองกะวิ่งรูดสองได้นะคะทุกคนของวันที่เก้าวันจันทร์ที่เก้ากุมภาพันธ์สองห้าหกเก้าวิ่งรูดสองนะทุกคนนะเม็ดเดียวสามตัวเม็ดเดียวสามตัวเนาะฟังจากฟังนะสองสามสองเม็ดเดียวสามตัวก็คือสองสามสอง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 สามสองหกสองห้าสองแปดจ้ะวิ่งรูดสองหวยลาวพัฒนาของวันจันทร์ที่เก้ากุมภาพันธ์สองห้าหกเก้าช่องแนวทางคอหวยแอดให้วิ่งรูดสองสามตัวมีอะไรสองสามสองสองตัวตัดเล่นมีสองสองสองสามสองหกสองแปดสองห้าสองเม็ดเหมือนเดิมสองเม็ดเน้นเหมือนเดิมนะคะถ้าใครที่ชอบสองเม็ดที่ตัวเน้นนะตัวตัวเน้นจะมี สองสาม สองห้า ตัวเน้นจะมีสองสาม สองห้า โอเคเนาะ ครบแล้วนะคะ ให้แค่นี้งวดนี้ของหวยลาวพัฒนางวดที่แล้วเรา เราเมื่อวันศุกร์แอดไปตัดผิดชุด ชุดชนไม่เอา ไปชุดชอบ ไปเอาชุดชอบคือศูนย์แต่ว่าเจาะไม่เข้าแต่ว่าก็พอได้วิ่งลูดวิ่งไม่พอพอได้รูดพอได้รูดศูนย์พอได้ข้ามมาม่าสักแพ็คสักกล่องทุกคน แต่งวดนี้มาในชุดที่แอดส่วนตัวนะคะ จะมีจะมีอีกชุดหนึ่งก็คือชุดสายลับบอกต่อเดี๋ยวจะมาให้เหมือนกัน แล้วแต่ใครชอบตัวไหนเนาะถ้ามันชนกันก็ทุกคนก็พิจารณาดูว่ามันชนกันแล้ว มันความน่าจะเป็นมันจะมาไหมนะคะ จะมีอีกชุดสายลับบอกต่อ จะมีอีกชุดสายลับบอกต่อเขาจะบอกมาประมาณสี่โมงเย็นนะคะ แต่ว่างวดของวันศุกร์นั้นเขาไม่เขาไม่ได้ส่งมาให้ เขาไม่ได้ส่งมาให้แอดนะ แอดก็เลยให้ชุดส่วนตัวไปเมื่อวันศุกร์นี้ก็คือให้ทุกคนวิ่งรูดศูนย์แต่ว่าเจาะไม่เข้า แต่ชุดที่บอกหน้าคลิปนี้ก็คือเป็นชุดส่วนตัวเหมือนกัน เป็นชุดส่วนตัวเหมือนกันของแอดเอง ที่คำนวณแล้วก็เลขชนกันให้วิ่งรูดสอง สามตัวเม็ดเดียวสองสามสอง สามตัวเม็ดเดียวสองสามสอง สองตัวตะเล่งมีสองสอง สองสาม สองหก สองแปด สองห้า เน้นตัวเน้นจะมีสองสาม สองห้า โอเคเนาะเป็นแนวทางหวยอ่าหวยลาวพัฒนาของวันศุกร์นี้ เอ้ยของวันจันทร์ของวันจันทร์ที่เก้าโอเคเนาะของวันจันทร์ที่เก้าขอทุกคนโชคดีนะคะวันนี้หวังว่าแอดจะมีแนวทางมาทุกคนได้ทุกคนมีกินมีใช้กันนะคะ ขอทุกคนถูกหวยรวยรวยเบอร์สามตัวตรงค่ะ ขอบคุณมากค่ะ